สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับคลิปนี้พี่จ่าปทุมราชนะครับมาเปิดราคางัวแม่ลูกทั้งหมดสามโคมครับพี่น้องอยู่ของงัวบ่าวนัทครับสวัสดีครับบ่าวนัทครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้แบ่งปันสามโคมเลยเนาะ
ครับ
ราคาเบาๆครับพี่น้องครับมีหมื่นเก้าหมื่นเก้าห้าร้อยและก็สองหมื่นนะครับพี่น้องนะครับพิกัดบ้านนาแต้ตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องทางจังหวัดอำนาจเจริญครับเมื่อคืนเนี่ยฝนตกเด้อพี่น้องนี่ครับและคาดว่าฝนสิมาอีกนะครับก็จะว่าให้เตรียมรับมือกันที่หน้าขาดนะครับบ่าวนัทกับตัดข่าวเรียบร้อยแล้วบ่าวนัทเนาะ
ครับ
เอานะครับมือนี้สามโคมนะครับเบิ่งน้ำกันยาวๆเด้อพี่น้องลอยเลี่ยงเบิดตั้งสามโคมครับโดยเฉพาะโคมแรกนี่พี่น้องเอ๋ยลูกแรกครับลูกอ้วนๆตันๆนะครับราคาก็ร่วมทรงสองร้อยกิโลนะบ่าวนัทเนาะ
แม่นครับ
โอ้จับกล้องปุ๊บขึ้นปั๊บเอาบ่เป็นหยังนะครับง่วงงามอยู่แล้วเอาโคมแรกเลยนะครับโคมที่หนึ่งนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเป็นงัวลูกแรกนะครับลูกวัยห้าเดือนเนาะ
ครับ
แม่สูงอะไรครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบงัวลูกแรกครับลูกอ้วนๆพี่น้องโคมนี่ครับบ่าวนัทเปิดไว้จักบาท
สองหมื่นครับ
สองหมื่นซื้อๆมันวะ
ครับ
ต่อได้
ครับ
ส่งฟรีสองร้อยโล
ครับ
นะครับลูกค่อนข้างอ้วนครับพี่น้องแม่ลูกลูกแม่นะครับนี่พี่น้องมึงลูกสาวเพิ่นวัยห้าเดือนแม่สูงร้อยสี่สิบบวกลบครับเป็นงัวลูกแรกแม่ผสมหรือเปล่าครับยังบ่
ยังยังครับ
ยังนะครับจำนวนก็ขึ้นครับพี่น้องลูกแรกสีแดงดีเนาะสองหมื่นครบนี่พี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับจมูกแม่บ่ฉีกนะครับใบหูบ่ฉีกเขาบ่แต่งนะครับต้องเดิมลูกสาวเพิ่นใส่เมาแดงไว้ไว้ประมาณห้าเดือนยังกินนมแม่อยู่เนาะ
ครับ
นะครับสองหมื่นต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเล็บทั้งแม่ทั้งลูกกะบ่ลมบ่นอนนะครับเบิ่งรายละเอียดได้หลายนี่ลูกเพิ่นอ้วนๆพี่น้องนะครับแม่ก็นมสีเต้าน้ำนมดีนะครับสองหมื่นคมแหลกครับตกถอนประกันให้สิบห้ามื้อนะครับนี่เอามาผูกใส่เหล้าครับมาผูกว่าพ้นสีเล่มหญ้าเอาวัวลูกแรกสีแดงค้นเหียนดีครับแม่ลูกลูกตัวแม่แม่สูงร้อยสี่สิบบวกลบนะครับมาถึกใจโทรมาต่อรองราคากันไหนก็เบาหนักมื้อนี้สามโคมนะครับสามลูกแม่เพิ่นพี่น้องมึงอ่างทองก็ดีอยู่เด้นะครับเครื่องดำนะครับน้ำนมเพิ่นนี่ลูกเพิ่นอ้วนๆลูกสาววัยห้าเดือนประมาณห้าเดือนยังกินนมแม่จะบ้านแล้วเนาะ
ครับ
เปิดสองหมื่นพี่น้องมองขายน่ะไต่สองอยู่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยหมื่นเท่านั้นโทรมาต่อเอานะครับงวดลักหมื่นนี่ตรงฟรีสองร้อยกิโลนะครับสดสดไกลๆโหลดนี่บ่สนบ่ยังคำนี้ใช้ดีลูกสาวเพิ่นนะครับนี่สองหมื่นปะยางจักหน่อยเขาทาพี่น้องเอ้ยมันสดผมเนี่ย <laughs> สดแห้งโอ้มาหาได้หือสดเนาะบ่นั่นเนาะ
ครับ
ร้อยพอดีเดี่ยงพี่น้องลูกสาวพร้อมเด้ลูกก็อ้วนๆลูกตันดี ต่อไปครับเป็นโคมที่สองน่าสนใจครับพี่น้องลูกตันๆเลยครับเป็นงัวแม่ลูกลูกผู้นะครับวัวลูกแรกสีแดงๆครับลูกอ้วนๆตันๆทั้งสี่นะครับพี่น้องอ่ะโคมที่สองบ่าวนัทเปิดจักบาทครับ
เปิดไปหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่น้องเอ๋ยผู้ได้มัก ลูกเพศผู้ครับมันได้ขายได้เร็วเนาะบ่าวนัทเนาะ
แมนครับ
พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเพิ่น ปื๊ดอ้วนไหลไว้จักเดือนละมันหาหกเดือนแล้วบ่
ประมาณนี้แหละครับ
นี่ครับแม่เป็นงัวลูกแรกแม่สูงอะไรครับ
แม่สูงร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามสิบแปดผู้ได้มักงัวแดงๆเด้อพี่น้องเด้อ สิบเก้าห้าร้อยครับ ราคาต่อรองได้ครับส่งฟรีสองร้อยกิโลครับพี่น้องเป็นงัวลูกแรกเนาะ
ครับ
นี่ครับนมงามๆลูกแรกพี่น้อง ลูกตันตัน นี่ลูกชายเพิ่นแม่ก็สดดีครับจมูกดำบ่ฉีดคลิปหูดำ โอ้ยในห้วยคือที่มักคักบ่าวนัทเอ้ยลูกเพิ่นไหม เนื้อล้วนๆ <laughs> แข้งขาใหญ่กว่าแม่ตัวนี้ แสดงว่าผมสมพอพันธุ์ใหญ่มาอยู่นี่
ครับ
สิบเก้าห้าร้อยพี่น้อง ขาถูกขาถอนประกันให้สิบห้ามือนะครับ ปูนทางผมก็ตัดหญ้าให้งัวแล้วผมหญ้าหลายพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ เอาอาจจะมีเสียงเครื่องตัดหญ้าเนี่ยนะครับเครื่องดำพ่วงหางดำนุ่มสีเต้าครับน้ำนุ่มดี นะครับงัวลูกแรกครับสิบเก้าห้าร้อยพี่น้อง งัวผมว่าโค้มเนี่ยได้ได้ทุนขึ้นเร็วพอลูกมันใหญ่ นะครับลูกมันใหญ่ งัวเธอก็ใหญ่เร็วนะบ่าวนั่นนะ
ครับ
สิบเก้าห้าร้อยครับแม่สูงร้อยสามแปด ลูกแรกครับเอาเล็บกว่าเท่ากับวลมบนอนนะครับพี่น้อง ตกทอนบานัดประกันให้แม่กะยังมาทำผสมนะครับ ลูกไว้หาเดือน ลูกยังกินนมอยู่ อุดลูกคนไทยมันมากึ่งนะพี่น้อง ในหอยหมักแค่ได้นี่ ช่วงนี้ง้อผูหายากกันละ เนาะเวียดนามก็ได้แต่ง้อแม่ไป <laughs> ก็จะเอาไปขุน อ่ะแดงๆครับผู้น้องผู้ได้มักว่าแดงๆสดๆครับลูกแรก อ่าโคมหนึ่งกับโคมสองเนี่ยโอ้สดหลายเด้อพี่น้องโคมที่สามลูกแห้งหนาจากเมืองกัน อ้าวหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อส่งฟรีสองร้อยโลเนาะนัดเนาะ
ครับ
เอาว่าผูกไว้สิไปยังครับพี่น้องมันสิเล่มหญ้าขึ้นยัง <laughs> คันว่าผูกไว้ อ่ะหน้าตาลูกเพิ่น แม่ลูกลูกผูครับ ลูกผูใหญ่เร็วเด้อพี่น้องลูกมัน ใหญ่สีซ้ำแม่เด้อเนี่ย ไว้หาหกเดือนแข้งขาผมใหญ่นึงอ้วนพร้อม ถือว่าใจลูกให้น้ำนมลูกดีนะครับแม่ก็สดดีอยู่เด้ เอาผู้ใดหางัว สดๆไปเลี้ยงนะครับเล็บกระเทาปกติดีนะครับ ตกทอนประกันให้สิบห้ามือครับส่งฟรีสองร้อยกิโล งัวลูกแรกนะครับลูกไว้ หาหกเดือนเนาะ นะครับแม่ก็เป็นบามันอุปสมนะครับปะ จูงยางจักหน่อยเรียบร้อย ต่อไปโคมที่สามลูกแล้วนะพี่น้องเอาถือกูนี้ นะครับเบิ่งทายางจักหน่อยเนี่ยจูงง่ายขึ้นยังนี่แหละ โอ้เม็ดสีมาผด ต่อไปครับโคมที่สามนะครับโคมที่สามนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่นะครับพี่น้องลูกสาวนี่แดงๆหนาๆอ้วนๆนะครับนี่พี่น้องเอ้ยโคมนี่ครับเปิดจักบาทครับบ่าวนัท
เปิดหมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อลูกสาวนี่อู้งามแห้ง ลำโตยาวหนังหนาอะไรก็อ้วนครับสีแดงเข้มพร้อม หมื่นเก้าพันน้ำบ่าวนัทเนาะ
ครับ
ราคาต่อรองไหนครับพี่น้อง แม่สูงอะไรครับ
แม่สูงร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสิบสามเป็นงัวลูกสองเนาะ
ครับ
ลูกวัยประมาณหกเดือนครับยังกินนมแม่อยู่ ใจลูกใจลูกถือว่าสุดยอด แม่สีออกจำป่าได้พี่น้องจำป่าโบด ลูกแดงครับพี่น้องแดงเงาอ้วนพร้อม นี่แม่เพิ่นกินยาดีแห้งเด้งัวไทยกลาง นะครับอ่ะจมูกดำคลิปหูดำครับสีออกจำป่าสิบเก้าครับพี่น้อง บ่าวนาเพิ่นห้องเด้อพี่น้องเด้อ ลูกเพิ่นนี่งามแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นลูกสาวเพิ่น เครื่องดำพ่วงหางดำนะครับ อ่ะแม่เพิ่นกะเครื่องดำพ่วงหางดำเพื่อกันสูงร้อยสามสิบสามครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ลูกจะสามารถไปเป็นแม่พันธุ์ได้เด้อพี่น้องงามแห้ง มาจ่ายลูกงามเด้อ แม่แม่เพิ่นโอ้โหก็ยังไงได้อพี่น้อง โอ้นางคอ หนึ่งหมื่นเก้าพันครับ ครบที่สามนะครับต่อรองได้เนาะ
ครับ
ส่งฟรีกับสองร้อยโล นะครับคือแน่แดดแน่นำกับขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนี่ลูกสั่ง สีซ้ำแม่เด้อต้นนี่ มวนง้อปีกว่าจะใหญ่กว่าแม่เด้อบอกนะ
ใหญ่กว่าอยู่ครับเพราะว่าพามาแล้ว
<laughs> พานี่หมายความว่าสมพ่อพันธุ์ใหญ่มา
แม่นครับ
ไปทั้งพ่อเพิดครับพี่น้องบ่คือแม่เลย อ่ะแต่ก็ยังน้องก็ยังกินนมอยู่นะครับนี่น้ำนมยังมีอยู่ ถือว่าใจลูกเลี้ยงลูกได้ดีนะครับผม แม่สีออกจำปาโบด สีนวลๆลูกแดงจึงคือมุ้ยหมองแต้มนะพี่น้อง ใจลูกโพดไหล งัวใหญ่บางโตอายครับพี่น้อง <laughs> ใจลูก เอาสิบเก้าพี่น้อง นะครับถือตัวละบ่ถึงหมื่น นะครับถือตัวละบ่ถึงหมื่น ราคาก็ยังคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะฟังนี่ของลูกเพิ่นกับว่ามีแต้มมีหยังนะครับ ลูกสาวเพิ่น ต้องบอกว่าลูกอ้วนลูกดีนะครับพวกนี้ ใจลูกงามแห้ง นะครับ เอาตกท้อนประกันให้สิบหามือนะครับส่งฟรีสองร้อยโลคือเก่านะครับพวกที่สามพี่น้องมาคมบู้เดือบกัดเพิ่น ตัวบักใหญ่พี่น้องให้มาเดือบ หน้าตา อ่ะนะครับโคมที่สามครับหมื่นเก้าครับพี่น้องแม่สูงหน่อยสามสิบสามครับงัวลูกสองนะครับสนใจคนใดโทรมาหาบ่าวนัทได้ครับพิกัดบ้านนาแต้ตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มือนี้ก็ค่ายอยู่มีเดียไทยนะครับ เฟซบุ๊กกะเดี๋ยวพี่จ้าขึ้นให้นะครับแล้วก็อ่าเบอร์ไลน์เบอร์โทรนั่นเนาะ
ครับ
นะครับสามโคมนะพี่น้องเด้อโทรมาโหลดนะครับบ่าวนัทสิไปส่งให้ฮอดคอกฮอดลักนะครับสองร้อยกิโลนะครับส่งฟรีนะครับใกล้ๆกับซอยคารถเพิ่นจักหน่อยนะครับใกล้ๆกับรถกันในไลน์ครับพี่น้องไป จุงยางจังหน่อยเรียบร้อยสามโคม หนาเลี้ยงบัดเลยพี่น้องลูกงาม โอ้มีลูกงามแฮง